สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะเดี๋ยวเราจะ มายกเหล็กนะคะ มายกเหล็กรอบเย็นนะคะ เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวแป๊บนึง พ่อกินโรตีไหม กินโรตีไหม โรตี โรตี
โอ้
อันเดี๋ยวหนูสั่งใหม่ก็ได้
ขอบใจหลายๆคือบ่กิน
ไม่โรตียังไม่ไปเดี๋ยวหนูสั่งใหม่ได้ โอ้พ่อยกไหวบ่นี่
เอาก่อนเอาไปเก็บก่อน
ฮะ
เดี๋ยวลุงก็มาแล้วนี่
ไป
ตัวนี้ต้องได้หามเหมือนเดิมแหละ
ฮะหามไปเหรอ
หามหลายๆคนนะ
มาแล้ว
สัก6 คน
ป้าไทยบ้าน มาช่วยหาม มานู่นแล้ว นู่นแล้ว
คนหนึ่งก็อยู่นี่คนหนึ่งก็อยู่นี่คนหนึ่งอยู่นั่นอยู่นั่น
เร็วเร็วเร็ว นั่นนั่นนั่น
6 คน อ๋อบ่ได้เอาฮอดถุงมือมาบ่
หนูเอามาแล้วพ่อต้องเอาถุงมือมาเดี๋ยวมันจะ เมื่อกี้นะคะเฟื่องก็เรียกพี่น้องยูทูบเบอร์นะคะมาช่วยหามเหล็กนี้นะคะเพื่อที่จะไปเก็บตรงที่เรานำไปเก็บนะคะ FC นี่นะคะนู่นอยู่นู่นเลยนะคะ เรียกเขาแล้วไม่เห็นมีใครมาเลยพ่อ พ่อไม่กินก่อนแล้ว
นึกว่ารถคันนี้คันนั้นก็เหมือนกัน รุ่นเดียวกัน
นี่นะคะก็ซื้อโรตีมาก็แบ่งให้พ่อฟื้นกินนะคะเดี๋ยวเฟื่องจะสั่งใหม่นะคะเนาะ พ่อฟื้นก็เหนื่อยนะคะ FC ไหนลอม ลอมอยู่นู่นแน่ โอ้โหดูนิกกี้ดิเฮ้ยนิกกี้ไล่แมว พอนิกกี้ไล่แมวเอ้ย
ไว้หัวมันเด้อ
นี่ทันไหม
บ่ทันดอก
โอ้ยเมฆไล่เมฆอุ้ย เมฆเอ้ย อุ้ยมีที่กัด โอ้ยนั่นโอ้ย ทำไมถึงไม่ไล่เนาะทำไมถึงไม่จับมันเนาะ
จับได้แล้วบ่
แม่เอามานี่แม่ แม่มานี่ แม่เอามา โอ้ย แม่มาจากไหนนี่แม่เอามาแม่